โลกพี่
อ่า
วันนี้เราจะต้องสร้างเรือข้ามแม่น้ำให้ให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะ
ใช่ลูกพี่เนี่ยเป็นแชมป์การสร้างเรือที่แข็งแรงที่สุดแล้ว
โอ
วันนี้ลูกพี่อ่ะจะพาพวกเองเนี่ย
้
ไปถึงเส้นชัยให้ได้เลย
โหเต้นไทยเลยเหรอลูกพี่
ใช่เราก็ต้องผ่านวิกฤตไปแต่เรือเราเนี่ยไม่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 พังกลางทางแน่นอน
ไม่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 เหลือแน่เลยนะ
ไม่ไม่พังกลางทางแน่นอนเชื่อลูกพี่
จริงหรือเปล่า
โอ้ย
เชื่อลูกพี่
ลูกพี่
ลูกพี่พูดมาอย่างนี้ผมก็อุ่นใจ
โอเค ถ้าพร้อม
ไหนดูตังค์ลูกพี่นี่มีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
เน่ ลูกพี่รวยลูกพี่รว
โอ้ยรวยมีเท่าไหร่อ่ะ
ย
ไหนอะลองสร้างให้เห็นด้วยว่าลูกพี่จะสามารถสร้างเรือให้เราไปสู่เส้นชัยได้หรือไม่
นี่ โอ้ได้สิอันดับแรกเราไปที่ค้อนกันเลยแล้วเราก็ไปหาอุปกรณ์ที่แข็งแรงที่สุดมา
โอ
โอ้
โอเค
โอ้โห
อะไรแข็งแรงสุดอะลูกพี่
ยี่สิบเอ็ด
อะไรนะ
อะไรแข็งแรงสุดอะ
ที่แข็งแรงสุดนะที่ลูกพี่
เคยเห็นมา
เคยเคยเห็นมาคือกระจกกระจกเนี่ยแข็งแรงสุดแล้ว
โอ้โห แข็งแรงจริงเหรอพี่จริงเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เชื่อลูกพี่
พี่ลูกลูกพี่ไปอ่านตำราไหนมาเนี่ยฮะ
เออเชื่อลูกพี่สิลูกพี่เคยทำแล้ว
อ่าเชื่อลูกพี่
อ่ะอ่ะเอาเชื่อลูกพี่แล้วกันวันนี้
อ่าอันดับแรกนะเราต้องทำพื้นก่อนพื้นเนี่ยเราจะทำเป็นเออก้อนก้อนอิฐก่อน
โอ้แล้วลูกพี่เอาอิฐมาสร้างเรือไม่จมเหรอ
โอ้ไม่จมหรอกใช่ลูกพี่สิ
เฮ้ย
นี่เรือนะไม่ใช่ก้อนหิน
อันนี้อะไรก้อนหินอะไรหิลูกพี่เนี่ย
เออนั่นแหละ นี่
ไง
แน่เดี๋ยวลูกพี่จัดการเอง
ดูในฟิล์มนี่ในฟิล์มมีของอะไรเหลือบ้างเนี่ย
โอเค ไม่รู้เหมือนกันช่วยๆเขาสร้างไปตอนนี้
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เด้ตอนนี้ลูกพี่ก็กำลังสร้าง
โอ้ยนี่มันไม่ใช่เรือนะมันเป็นแพแล้วลูกพี่
โอ้ยเชื่อลูกพี่สิมันต้องออกมาเป็นเรือที่สวยนี่เราสามารถย้อมสีได้ด้วยนะ
ย้อมสีเหรอ
อุ้ย
เราเอาสีอะไรดีอ่ะ
สีหินเนี่ยนะ
โอ้
โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย เรือสนามฟุตบอล
โอ้เราจะเอาเป็นสีอะไรดีอะพาสเทลเหรอหรือว่าอะไรดีอะนี่ทำสีม่วงให้ โอเคล่ะทีนี้
เป็นไงบ้างนะดูเรือเธอซิเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้กระจกล้อมรอบนะปิดไปหมดเลยเหมือนเราอยู่ในกล่องอะไรเนี่ยกล่องกล่องโมเดล
เรา เน่ รับรอง กัด นั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือแข็งแรงมากเชื่อ
ใช่
จริงนะ
เชื่อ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 หัวหน้าโอเคถ้าพร้อมแล้วเราออกเรือเลยนะ
โอ้
ไปเลยครับลูกพี่
อื
โอ้โ
ไปแล้ว
ม
ห
เอาลืมบอกไปแบบนี้ไม่มีมอเตอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
ตามยถากรรมไปเลย
อืมอืมอืม
โอ้ลูกพี่เราเหมือนไอตัวที่มันในคริสต์มาสเลยอะที่มันเขย่าเขย่าแล้วมันจะ
อ๋อที่ทับกระดาษใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าเรียกอะไร
ตายแล้วแล้วแล้วยังไงเนี่ยเราหลบหลีกอะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เราจากให้เราขยับเองนี่นี่ดูดูดูแข็งแรงแน่นอน ปก
โอ้ยหนึ่งทีโอ้ยสองโอ้ย
ปก ปกไม่แดกไม่ไม่แตก
โอ้ยชนทุกหิน
โอ้ยเรือเราเป็นหินประหลาดมากเลยห
ชนทุกหินิ
นเป็นเรือ
เออ ชนทุกหิน
เออ
โอ้ย
โอ้ยผ่านเฉยนะ
แน่อันแรก
ดูที่ได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ตอนแรกอ้าวไม่ดูโก
ยี่ห้าโก
ยี่สิบห้าโก
ยี่ห้าโกโอ
โอ้โห้อุกกาบาต
โอ้ย
มาดูกันนะว่าเรา
โอ้ย
อุ้ย
เอาแกว่งเยอะเกินเพื่อนมึนหัวอ่า
พิมคิดว่านะ เราน่าจะชนทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้ยเรือเริ่มหายแล้วโฟกัส
เหลือแหวงแล้วโฟกัส
เอ้ยไม่ใช่โฟกัสลูกพี่ลูกพี่
เออลูกพี่ลูกพี่
ไปดูอันนี้เลยกันโอ้ย
โอ้ยลูกพี่
ไม่เป็นไรอันเนี้ยถึงอันเนี้ยเอ้ยลุกลุกทำไมลุกทำไมอ่ะ
โอ้
เอ้าผมอยากยืนสูดอากาศตรงนี้ครับลูกพี่
อ่า
ด้านวันนี้ก็ยี่ห้าโกแล้วโอเค
ยี่สิบห้า
งั้นงั้นลูกพี่ไปยืนตรงนั้นก็ได้ไปนั่งก็ได้ผมไปนั่งตรงนี้ให้
โอเคโอเค
เออสลับที่กันสลับที่กัน
โอเคโอเคโอ้ย
โอ้ยเฮ้
โอ้ยนี่ด่านอะไรเนี่ยโรงเรียนโรงเรียน
ย
เอ้า
อุ้ยเกือบตกเรือนะ
โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรือไม่ขยับเอาลูกเอาสักลูกพี่ตกใจเลย
โดนอะไรโอ้ดัมเบล
โอ้ยดัมเบ ล
ดินสอ
ช้อนไอ้ดินสอช้อนคืออะไร
อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่พ้น
ไม่ไม่ใช่ช้อน
อ่ามุมดีๆหน่อยโอ้เพื่อนเพื่อนมองอยู่เพื่อนมองอยู่งง
กระแป๋ง กระเป๋า ดัมเบล
แหม
โอ้ยช้อนติดไหม อ
ตึงโอื้
ม
ย
โอ้ยโอ้ยผ่านยังอีกสองอันสุดท้าย
โอ้
เฮ้ยยี่สิบห้าโกอีก
ย
อันท้าย
แล้วเนี่ย
นี่ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ตอนนี้เราหายไปหายไปกี่บล็อกเนี่ยหนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบ
โอ้โห
สี่ห้า โอ้โห
ลูกพี่ครับไส้กรอกเต็มข้างหน้าเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ย
มีอยู่เต็มไปหมด
โอ้ยนี่มัน
โอ้พูดถึงไส้กรอกแล้วลูกพี่หิวเลยเนี่ย
สนามฟุตบอล
มีแซนด์วิชด้วย
โอ้ย
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
ตอนนี้ตอนนี้เราผ่านมากี่ด่านแล้วครับเนี่ย
อ้าวตอนนี้เรือเรากำลังตอนนี้เรือเรากำลัง
สองด่าน
ไม่แน่ใจ
กินแซนด์วิชอยู่
เว้ย
อ้าว
นายไปดันเรือสิดันได้ไหม
อุ้ยดันไม่ได้ลูกพี่
ช่วยด้วยช่วยลูกพี่ด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยลูกพี่ด้วย ไม่นะ
มันหลังนายต้องเอาปืนมันด้วยนะ
อืมอืม
โอ้ย
ฮะ
เจ็บเจ็บโอ้ครึ่งหลอดแล้ว
โอ้
ลูกพี่ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอ่ะ ไม่นะ
สงสัยเราต้องจบแค่นี้ละมั้งเนี่ย
นั่นสิ
ทำไงลูกพี่
เอาเอาเอาลูกพี่โดนไปแล้วลูกพี่โดนไปแล้ว
โอ้สรุปเราไปก็ได้แค่สองด่านค้างด่านที่สามใช่ไหมเนี่ย
นั่นสิ
ด่านที่สี่แล้วมั้ง
อ่ะกี่ด่านแล้วนะ
สี่น่าจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาด่านที่สี่ใช่ไหม
ใช่งั้นเราก็ต้องสร้างเรือใหม่
โอเค
ไม่เขาเรียกว่าทดลองเฉยๆทดลองทดลอง
อ๋อคราวหน้านายเราแบบเอ้า
เอ้ยเอ้า
เอ้า
ลูกพี่เสียสละเอาลูกน้องลุย
ขอบใจลูกพี่ ลูกพี่เป็นคนที่ดีเหลือเกิน
โอ้ไปดูไปดูไปดูจอลูกพี่แล้วลูกพี่ไอ้ลูกน้องไปดูแล้วโอ้
โอ้
ความเสียสละครั้งนี้ของลูกพี่
ผมจะไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวัง
อ้าวแล้วก็ติดอีกรอบ
โอ้ยลูกน้องต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะตอนนี้
โอเค
อุ้ย อุ้ย
โดนไปเลยโดนไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนไปเลยโดนไปเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โดนไปเลยโดนไปเลย
แออ้าว
แล้วเราก็จะเสียสละให้เรือไม่ใช่
ขอให้เรือไปเองโอ
โอ
นี้
ยอะ
้ย
่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเสียใจที่เราหายไปเพราะเราสามารถเอาเรือกลับมาใหม่ได้
เกมค้างอ่ะ ใช่ลูกพี่
นี
โอ้
่
งั้นเราเอาโมใหม่ไหม
เฮ้ย เอามองไปมองไปมองไป
โอเคมาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วประมาณนี้ประมาณนี้
ถ้าพร้อมเราก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเล
นี่แล้วก็โมใหม่นะมีแค่ข้างๆกับเทอร์โบที่
ย
โอเค
ติดมา let's go ไป ไปยัง
นั่ง
แล้วปืนยิงยังไงครับเนี่ย
เราแบบถอยหลังไปนะ
ลุยกันเลย
ไป
เฮ้ย
ใช้ไงอ่ะอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด
เอาเอา เอา
หมุนได้ด้วยเหรอนะ
โอ้เอาเอาอู้อู้ยังไม่ทำอะไรบล็อกเราก็เสียไปบล็อกนึงนะ
อุ้ย มันใช้ยังไงอ่ะเนี่ยโฟกัสเอ้ยลูกพี่โทษทีครับลูกพี่
โฟกัส อ๋อลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอ้
มันต้องมีให้กดอะไรแน่ๆเลยเอ้ยหรือว่ามันอาจจะยิงอัตโนมัติก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
หรือเปล่า
อ้าวใครใช้เป็นพิมพ์มาบอกด้วยนะโอ้ยนี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ อุ้ยนี่ไง อ๋อเป็นตัวช่วยยิงอันนี้นี่เอง
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้แจ๋วแจ๋วเอ้าแต่ว่า
หันหลังให้นี่สิ
อ๋อ
โอ
เอ้ยอ้ย่าอย่าทำนะเออ จะประหยัดประหยัดหน่อยนะจะหมดแล้ว
ประหยัดประหยัดหน่อยนะจะหมดแล้วเนี่ยตรงนี้
เอาเอานี่ไงนี่ไงอุกกาบาตโอ้
ประเด็นก็คือ้
โอ ย
ยิงข้างหลังอะดิ
อาจจะหมดแล้วอ้าวไปแล้วบ๊ายบาย
เอาแล้วจ้า
ตอนนี้เพียวๆแล้ว
นี่เรามาข้างหลังนะ
โอ้ยนี่ไงเมื่อกี้โดนอันนั้นไปนิดนึงก็ผ่านแน่นอน
อันนี้ก็ยังมีการหมุนการกิ้งกันบ้างนะเนี่ย
อุ้ยเจ๊คนนี้จะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะดูสิ
นั่นสิ
อุ้ยเรามาทางขวากันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเราน่าจะติดเรือไปกับเขาเนาะ
<laughs>
โอเคตอนนี้ขอผ่านอุกกาบาตลูกนี้
โอ้
โอ้ยผ่านหมดแล้วมั้งไม่ชนแล้วไม่ชนแล้วโอ้ยถ้าเกิดไม่ชนนี้เราก็
ย
save ได้ไปด่านต่อไปนะเราจะได้ไปชนด่านอื่นเรา จะได้ไม่ต้องชนด่านนี้
Yes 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 yes
อุ้ยแต่เปิดมาเจอดัมเบลเลยชนไปแล้วหนึ่งที
โอ้ย
ชนไปแล้วหนึ่งที
ทำไมเราต้องโอ้โหอันนี้คือ
ดินสอที่ผมบอกว่าเป็นช้อนนะผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมพูดทำไม
อุ้ย
มันเป็นดัมเบล
โอ้
ดัมเบล
โอ้ย ช้อนไอ้
ก็ช้อนแล้วก็ช้อน
ดินสอโอ้ย
แล้วก็พังกระเป๋าเขาพังกระเป๋าไม่ได้พัง
กระแป๋ว
กระแป๋ง
กระปัง
กระป๋อง
กระเป๋า
กระตุง
กระแตง
<laughs> ตอนนี้ ผ่านด่านโรงเรียนไปแล้วเจอต่อไปด่านอะไรนะ
ต่อไปด่านด่านนั้นนี่นะแซนด์วิชที่เราไม่ผ่านกันน่ะ
โอ้เป็นสนามฟุตบอลนะ
อ๋อ เอ๊ะเราต้องเจอกับฮอทดอกก่อนเปล่า
เอา นี่ไงด่านนี้แหละ
นี่ไง
อ๋อเออเออเออใช่อันเดียวกันโทษที
เราจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่มาล่องน้ำเดิมเลย
มา มา เออชนไปหนึ่ง
เอา
ชนไปหนึ่ง
เอา
อ้าว
จนโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
รอด
อุ้ยอีกตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นน่ะเอ้ย
อุ้ยโอ้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
รอดรอดว่ะอ่ะโดน
อีกสี่ชิ้น
บัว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 
อันนี้น่าจะรอดอยู่แล้วแหละรอดตายแล้วอันนี้ดิอันนี้ดิ แงมแงมแงมโอ้
เอา เอา
เจ็บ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 อย่
ย
ที่นั่งที่นั่งหายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
า เก้าอี้ไม่มีให้นั่งแล้วอ่ะลูกพี่
ลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยนี่ไงลูกพี่สามารถยิงบนนี้ได้ด้วย
โอ้ไปโอ้ยรอดรอดรอดเย
ยิงได้ดิลูกพี่
้ทะลุกำแพงไปแล้ว
โอ้ my god
อุ้ยอันนี้มาถึง
ถัง
อย่ามายุ่งกับลูกพี่
ลองดูดินี่คือด่านมะพร้าว
อะไรอะ
มันจะได้ว่าพร้าวดันพวกทะเล
ทะเลทรายเหรอ
อะไรประมาณนี้
มันเหมือนแบบโจรสลัดนิดๆนั่นนี่เหมือนลายแทงเลย
นั่นสิ
เว้ยอันนี้เป็นเออทางเหมือน
เห็นไหมนะสมบัติอยู่ตรงนั้นไง
โอ้นั่นไงสมบัติ
ลูกพี่กระโดดไปเอาเลยได้ไหมลูกพี่เหมียวไปครึ่งทางแล้ว
โอ้ยได้เอาตังค์ได้เท่าไหร่เนี่ย
น่ากระโดดไม่ได้นะ
โอ้ my god โอ้ my god แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเราถึงครึ่งทางแล้วลูกพี่
โอ้ย
อุ้ยอย่างนี้เราก็ได้ไ
เฮ้ย
มา
ด้เพชรได้เงินเอาไปซื้อของกินแต่ว่าเราจะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยยืนบนกระจกเอ๋
อุ้ย
กระจกมีประโยชน์อย่างนี้เอง
พี่ทำได้ไง
<laughs> ลูก
ขึ้นไปยังไงได้เร็วมากเลย
ลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกพี่เอาตัวรอด
มองมองไปข้างหน้านี่เพื่อนเพื่อนจะเห็นข้างหน้ามีอะไรบ้างโอ้ยมี
ดูมุมกล้องผม
อุ้ยตามเรามานะลูก
มีด่านละครสัตว์ใช่ไหมสวน
ก็
เย้
สัตว์
ชนกล้องไปทีนึง
ใช่ใช่ อืม
โอ้ยมีหลบอยู่หลังเสานะ
อุ้ยแล้วคนทำไมทำไมใช่คนลุกอ่ะ
นายฟิล์ม โอ้ย
เฮ้ย
ตกข้างบนมันหนาวอะนี่
ไปใกล้ถึงมะเนี่ยลูกพี่
กี่ด่านเนี่ยกี่ด่านเนี่ย
เฮ้ยมัน โอ้อีกไม่กี่ด่านเองดูสิเราเหมือนจะใกล้ถึงแล้ว
นี่อะไร
ผ่านผ่านได้ผ่านได้
อันนี้มันเหมือน
อืม
โอ๊ย
กับ
ทำไมมุมชนไม่ดี
หนังสือโอ้ยเหลือนิดเดียวนะ
เฮ้ยมุมชนดีอยู่
อืม
นี่ไงแล้วก็
โอ้ยใช้กระจกดันใช้กระจกดัน จึ้มเข้าไปจึ้มเข้าไป จึ้มเข้าไปเงียบกริบเลยมุมกับมุมเจอกัน
พาลูกน้องได้เวลาเสียสละแล้วนะ
ได้เลยลูกพี่เป็นลูกพี่
โอ้ย ทำไงอะ โอ้ยได้พี่ได้พี่
เอ้ามาดิ
เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถลงไปลงไปดันเรือได้นะนี่ไงดันเรือได้หน่อยนึงครับพี่
<laughs>
โอเค
พิม
โอ้ โอ้ลูกพี่
เป็นไงผมกัน
โอ้
ไอ้ลูกพี่โอ้โหขอโทษจริงๆครับลูกพี่ผมเรียกชื่อเล่น
นี่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยยี่ห้าโกง
เฮ้ย
ผ่านไม่ได้เราไม่รู้นะเพื่อน
โอ้
สนุกเลยไม่ได้นับเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้ย
ผมกิ่งไม้
โอ้ยเปิดมันก็จะกิ่งมาเลยพี่
อ้ากระโดงเรือหักแล้ว ลูกพี่ไอ้นั้นไปเร็วกว่าอีกนะ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันไง
ไอ้เริ่มไปเร็วแล้วตอนนี้มันน่าจะหายหนักแล้ว
โอ้ย อ้าเรามาทำไม
อ่ะโดดมาอ่ะ
ลงมาทำไมลงมาทำไมลงมาทำไม
ลูกพี่ ลูกพี่จะไปอยู่ข้างบน
โอ้ยลูกพี่ลงมาก่อนเรือพังนะ
โอ้ยไม่จะถึงอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่ถึงอยู่แล้วเมื่อกี้
หรอไม่ไงแต่มันยังมีอีกด่านหนึ่งด่านก้อนหินเยอะๆอ่ะ
เออ โอ้
โอ้ยังไงนี่เหรอ
ย
ใช
ตายเถอะลูก่พี่
เอาไงเนี่ยเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ขอต่ออีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
โอเค
ตอนนี้ลูกพี่เราก็สร้างเรือเสร็จแล้วเราเราก็ไม่รู้เป็นเรืออะไรเนี่ยดู
มันน่าจะเป็นเกาะมากกว่า
ขอ
ดูฝรั่งทำเกินด้วยนะบล็อกเลยยังเหลือข้างนอกอยู่อันนึงเลยนะ
อ้าวผู้ช่วยเราหายไปแล้วอีกคนนึง
เอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้วางไว้ตรงนี้ save ก่อนแล้วกันเผื่อ
แล้วก็ตั้งไหนเนี่ย
โอ้นั่งบนเสากระโดงเรือเลยนะเนี่ย
โอน มาพร้อมนะ
โอ้ พร้อมมา
เอ้ย
ลูกพี่ครับ
พยางเอากระจกด้วยเหรอ โหเธอ เธอจะชนกับกำแพงถ้ำไหมเนี่ยเธอ
ฉันไม่ให้เธอวันนี้ฉันเป็นหัวหน้าเรือ
เหรออ่ะหัวหน้าลุยเลย
แป๊บนึงนะหัวหน้าขอเวลาอีกแป๊บนึงไม่นาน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 
ลูกลูกพี่เอาคุมตัวเองหน่อย
นี่ไงมาแค่นี้ลูกพี่ก็รอดแล้ว
โอ้ ลูกพี่จะหายใจออกไหมเนี่ย
<laughs> ออกสิในนี้มีแอร์พร้อมนะ
ถ้าเธอออกไม่ได้นะลูกพี่ออกไม่ได้นะคันนี้
พร้อมนะ สามสองหนึ่ง
โอเค
โอ้ยไปแล้ว
เอออันนี้มาจากไหนนะ
พี่ฟิล์มควบคุมยังไงเรือนี่ไอ้ลูกศรนี่ทำยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ย ลองลองกดตรงตุ่มนี้แล้วกดได้ไหม
สวัสดีเพื่อน
โอ้ย ใครใช้เป็นบอกเราด้วยนะ
เราเล่นใช้ไม่เป็นเลย
อืม
ช่วยเราด้วย
โอ้ชนหนักแน่เลยเนี่ย
โอ้ยดูดิเขามองเขามองแล้วด้วยโอ้ยมันเรืออะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ตอนนี้เรือยิ่งใหญ่ยิ่งกวาดสวะเขาเรียกอะไรหินไปเยอะเลย
อุ้ย หัวหน้าว่านะถ้าเกิดเรามีปืนแบบรอบๆตรงเนี้ยถ้าเกิดยิงแล้วหัวหน้าว่ามันเท่มากเลยนะ
โอ้
เหรอ
ใช่โอ้โอ้
แล้วมันไม่ติดมา
อืม
ตังหมด
โห พี่วิม
โหแต่มันมุมชนไม่ดีเลยอ่ะเราจะตายกันหมด
นี่ไง ลูกน้องไม่รอดแต่หัวหน้ารอด
จะทำจะทำไว้สูงๆนี้เพราะแบบนี้นี่เอง
ถ้าเกิดตกแล้วอันนี้มาก็
นี่เธอเหมาอุกกาบาตจนจะหมดแมปอยู่แล้วนะ
นั่นสิ
อ๋อฮะโอ้ สวยมากเลยอะตรงเนี้ยโอ้
นี่ขนาดทำด้วยไทเทเนียมนะนี่จะรอดไหมเนี่ย
ผมเป็นไง
นี่ไทเทเนียมเราเราแข็งแรงไทเทเนียมเราแข็งแรง
อืม
เห็นไหมเรือยังเป็นสภาพเดิมอยู่เลย
โอ้ยแต่มันมุมชนมันไม่ดีเลยมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยมันกวาดทุกอันเลยเนี่ยโอ้ยดินสอ
โอ้ย เขาเรียกว่าเรือ เรืออยากปะทะนะพี่บีม
อืม
นั่นสิ นั่นสิ
มาเลยอยากปะทะอะไรเงี้ยโอ้โหไทเทเนียมเฮ้ย
เอ้ยโอ้โห สวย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 พลิกดีพลิกดี
แสดงว่าเรือยาวๆนี่สามารถทำให้เกิดมุมองศาใหม่ๆได้เรื่อยๆนะพี่บีม
โอ้ยเริ่มเริ่มกลับไปมุมเดิมแล้วเนี่ย โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับมาขวางลำอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ชนตรงนี้นะโฟกัสไปก่อนแน่เลย
โอ้ตอนนี้
เราเล่นฟินจะไปก่อน
เออ เออเอาเอา
เราก็ลืมนับอีกแล้วมากี่แมปไม่ได้แมปที่สี่ป่ะสามสี่
สี่สามนี่สามสี่นี่แหละโอ้มีไฟด้วยนะโอ้
โอ้ย
นี่ไงเตะบอลในน้ำ
โอ้ยชนแรกเลยพี่พิม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ดูซิว่าไทเทเนียมจะสามารถช่วยอะไรโอ้ยแต่ก็ไม่ไม่บินเลยนะพี่พิม
มันน้อยมากเลยนะการที่มันจะเสียหายแต่มันรู้สึกว่า
นี่
มีโอกาสที่จะ
นี
ชน
่ ไทเทเนียมเท่านั้น
โอ้ย
โอ้ยไม่รู้ว่าคุ้มกับทองที่ที่ที่เสียไปหรือเปล่า
เฮ้ยเริ่มแหวกแล้วพี่พิม
โอ้ยเริ่ม
ใครบอกไทเทเนียมไม่บุบไม่ย่อยย่อยแล้วเนี่ย <laughs>
เหมือนหนูแท้เลย
อุ้ยผ่านมาได้ผ่านมาตรงสะพานอีกแล้ว
โอ้กองใหญ่ โอ้ เรือเสียหายไปจำนวนมากเลยเมื่อกี้
ทุกคน เราต้องเอาอยู่นิ่งๆ
โอ้ย
อาจจะแกว่งนะเพื่อนมึนหัวนะ
เหมือนมันไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราสร้างเลยนะ
มันแกว่งเอง
เหรอ
ไม่ให้เราดูมุมนี้อย่างเดียวอ่ะ
นี่ นี่
ไม่จะหมุนเอง
โอ้หมุนเองเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวให้มองตรงนี้ก่อนแล้ว
อืม
โอ้นะโมนะโมท่องนะโมสามจบปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านปั๊บเลยโอ้มาลงละครสัตว์แล้วมาลงละครสัตว์แล้ว
โอ้
ตอนนี้ที่นั่งในฟิล์มเริ่มสั่นคลอแล้วนะ
อืม
นั่นสิ
เริ่มแหว่งไปถึงแล้วนะ อุ้ย นึกว่าจะค้างนะตกใจเลย
โอ้
เฮ้ยมุมชนเริ่มดีครับคุณผู้ชมต้องเป็นมุมตรงนี้นะ
โอ้ชนข้างหลังบ้างนะ
โอ้แต่ยังไม่ชนของเราเฮ้ย
ดูดีว่าเสากระดงเรือจะหักเมื่อไหร่นะ
อย่าผ่านมันไปได้
เพื่อเปลี่ยนมุมชนโอ้โหอย่างดี
อ้าว
โอ้ยถ้าเกิดเสากระดงเรือหักนี่เธอจมน้ำเลยเนี่ย
อะ
<laughs> ฉันกลัวแล้ว
ย้าย
โอ้ยดึงนี่เมื่อกี้เราพังแบบนี้นะ
เอ้า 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 อ๋อเปลี่ยนที่นั่งเหรอ
เปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่ง
ตืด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 อ้า
อ้า
ไงจะจมน้ำแล้ว ไม่เป็นไร
โอ้เดินไปอย่างเร็วเลย ลูกพี่
โหนี่มันเป็นสูตรเหรอลูกพี่
ลูกพี่จะรอดวะเนี่ยหัวโมงไปแล้วลูกพี่
มง
มงเด้งเด้งเด้ง
พี่ระวัง
มงเด้งเด้งเด้ง
โอ้ยบัดนี้ไปไกลกว่าเดิม
โอ้ ลูกพี่เสียสละเพื่อลูกน้องเหรอเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หัวแตก เรียบร้อย
ช่วยด้วย
ช่วยยังไงช่วยยังไง
โอ้ยเธอเธอต้องอยู่บนกิ่งไม้เล็กๆอย่างนั้นนะ
อย่ามาทำเรา
นี่นี่นี่กำลังไปกำลังไป
เธอต้องเข้าฝั่งให้ได้นะโฟกัส
อืม เว้ย
ลูกพี่ต้องเข้าฝั่งให้ได้นะ เธอต้องเข้าฝั่งให้ได้นะเข้าฝั่งให้ได้เลยแน่โอ้เรียบร้อยลูกพี่เราลาก้อย
ไปแล้วครับผมลูกพี่ผมนั่งบนเสากระดงเรือ
ลาก้อย
เป็นไงบ้างครับ
เอาไปดูในฟิล์มนะถึงไหนนะ
ผ่านแน่ในฟิล์มผ่านแน่
จะคุ้มกับที่เขาเสียสละไปหรือไม่นะเออลูกพี่เราเสียสละไปแล้ว โอ้ย
โอ้
นี่จะถึงด่านสุดท้ายโอ้โหหินมันเริ่มเลยพี่วิม
ไออันนี้อันสุดท้ายอันนี้อันสุดท้าย
ไม่น่าจะรอดแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนมุมต้องเปลี่ยนมุม
เอ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะไทเทเนียมจะสามารถช่วยชีวิต
นี่นี่นี่มุม
เอ้ยเอ้ยจนตูดแล้ว
มุมดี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 
อืม
โอ้ยชนตรงนี้น่าจะเป็นมุมนอนแน่เลย
ตึ้งโอ้ยไปแล้วเริ่มขวางลำแล้ว
มุมนอนอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อ้
ตึ
เฮ้ย
า
ง
มุมดีมุมดี
ปัง
มุมดี
มีสิทธินะมีสิทธินะ
เฮ้ย
ลูกพี่
เฮ้ยก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วอันนี้แหละจบแล้วถึง อืมอุ้ย
ตึงแล้วเอามีอีกแล้วเนี่ย
เอา เอา
เอาวนมาเหรอ
เอา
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 มีอีกเหรอ
เอาแล้วนี่ไงลงไปถึงเส้นชัยแล้ว พร้อมลงไปแล้วนะนายฟิล์ม
ของหวังหมู่บ้าน
โอ้ย
โอ้ยทำลายกันจัด
เด้งเด้งเด้งโอ้ยโอ้ยดีดีดีมากดูดิ วู้
ถึงแล้วถึงแล้วกระโดดลงได้เลยกระโดดลงได้เลยตามสีฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวจะฟู
ได้เหรอ
ได้เลย
ใช่จะต่อได้เลยไม่เจ็บเลยวู้
โอ้เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ถึงเส้นใจ
ลูกพี่ครับ ผมพามาถึงแล้วครับ
การเสียสละของลูกพี่ของเราไม่สูญเปล่าโอ
เป้ล่าลูกพี่สร้างเรือ
โอ้ my god เราเสียไปตั้งกี่ล้านบาทไม่รู้แล้วได้กลับมาคุ้มเปล่าไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ล้านมันแสน
การสร้างเรือแบบทรงยาวทำให้เรามีเหลี่ยมใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะโอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ
หมื่น
ก็อย่าลืมสร้างเรือที่นี่มาสร้าง
เกิด
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยเด้อนะอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ
ใช่สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สำหรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
วันนี้เราก็ไปตามหาลูกพี่เราก่อนหายไปไหนก็ไม่รู้กับสายน้ำนะอ๋ออยู่นี่
ดู
ลูกพี่ลูกพี่หายไปในน้ำเลยเมื่อกี้ลูกพี่
หาย
บ๊ายบาย
อุตส่าห์นั่งอุตส่าห์กระดงเรือบ๊ายบาย